ประกันสังคม
โอ้ครับ
แล้วก็หักเงินเราไป
อ่า
สรุปแล้วเราจ่ายประกันสังคมไปทำไมครับ มันไปอยู่ที่ไหนครับมันคืออะไร
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวโทรถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะ <laughs> อย่างประกันสังคมสำหรับคนทำงานเนี่ยนะครับก็คือเป็นประกันสังคมมาตราสามสิบสาม
ครับ
เขาจะหักเรา ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนนะครับแต่ว่าฐานสูงสุดที่เขาใช้ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ครับผม
นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราจ่ายไปเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ จะหักสองก่อนลักษณะของ สองเปอร์เซ็นต์ นี้ก็เป็นการชดเชยความเสี่ยง
ครับผม
ยกตัวอย่างเช่นอ่ะตกงาน เสียชีวิตถูกไหมฮะเจ็บป่วยนะครับเวลาที่เราไปรักษาโดยใช้สิทธิประกันสังคมอะไรต่างๆพวกนี้นี่ก็คือเงิน
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกหักลงไปกองรวมกันไว้ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะเอาไปหักไว้ในกองทุนกองทุนหนึ่งชื่อว่ากองทุนบำนาญชราภาพ
โอ้โห
เงินเก็บเพื่อเอาไว้ใช้ตอนเกษียณภายใต้ชื่อเหมือนกับ account ของเราเลยทุกคนก็สามารถตรวจสอบเงินของเราได้นะมันมีแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับชื่อว่า เอส เอส โอ Connect
ครับ
นะฮะ เอส เอส โอ Connect เนี่ยเป็นแอปของสำนักงานประกันสังคม เราไปลงทะเบียนด้วยเลขประจำตัวประชาชนของเราปุ๊บเข้าไปดูปุ๊บมันจะโชว์เลยเรามีสิทธิ์รักษาที่ไหนเรามีสิทธิ์อะไรยังไงบ้างเล่าไว้ในนั้นหมดแล้วก็เงินของเราที่อยู่ในกองทุนบำนาญชราภาพปัจจุบันมีอยู่เท่าไหร่ตลอดอายุการทำงานของเราเนี่ยส่งประกันสังคมไปกี่ปีถ้าส่งประกันสังคมตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นไปสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดปีเราจะได้เป็นบำนาญอย่างเดียว อ่าแต่ถ้าได้ส่งไม่ถึงสิบห้าปีเราจะได้เป็นบำเหน็จก็คือเงินก้อนในแอปนั้น
อืม อ๋อ
สำหรับคนที่ทำงานประจำนะครับเงินที่เราสะสมเข้าประกันสังคมเนี่ยจะมีเงินสมทบของนายจ้างแล้วก็มีภาครัฐที่จะเติมเข้ามาด้วยนะครับวัตถุประสงค์หนึ่งก็คือเรื่องของการจัดการความเสี่ยงนะครับและดูแลเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเสียชีวิตการเจ็บป่วยนะครับการตกงานนะครับรวมไปถึงคลอดบุตรเลี้ยงดูบุตรแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะมีการเก็บสะสมไว้ให้เราใช้จ่ายตอนเกษียณนะครับเรียกว่ากองทุนบำนาญชราภาพเพราะฉะนั้นเงินที่ท่านจ่ายเข้าไปมันไม่ได้หายไปไหนนะครับสุดท้ายมันก็จะกลับมาดูแลตัวเองนะครับ
วันนี้ขอบ